ครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไร อันนี้จะเป็นของพี่ธนัน แล้วก็เป็น
แม่นบ่ล่ะ
เอฟ ซี ซื้อซื้อซื้อเสื้อพี่ธนันมาแล้วแจกยูทูบเบอร์
เจ้าพี่จัก เจ้าพี่จัก
เพิ่นเพิ่นแจ้งผมมาครับเพิ่น
เจ้าเบิ้งหรอวะ
เบอร์โทรผมนั่นเลยครับ ถึงจะเป็นชัยพลวิภาคกับซามนะครับ เขาจะโทรหาผมนะครับ
อันนี้เป็นของป้าต้อย
เออของป้าต้อย
ป้าต้อยซื้อให้ยูทูบเบอร์ทุกคน
อืม เสื้อเสื้อของพี่ธนัน
คิดไม่ต้องเอา
ฮะ สิมีซื้อชิดบ่บู
คนแรก บอกให้สาวปานแกะช่วยลุงพลก็ไม่แกะ โอ้ย ไปแล้วกับแม่นเพิ่น
แล้วย้อนชิด
โอ้ยโอ้ย
เอา
ก็อย่าไป
เอาเฮียเฮียเออเอาเฮีย
โอ้ย
วิเสื้อขาวด้วย
มันจะมีชื่ออยู่ จะมีชื่ออยู่ของแต่ละคน
เสื้อยืดค่ะ อ้าวเมื่อกี้
อย่าถอดแมสเลย
แจกเสื้อแจกเสื้อ
ขออนุญาตถอดแมสนะจ๊ะ
เพจซิวเขาคือหนาหลักแห่อันนี้
จังว่าคิโกมิกกี้เมาผมเด้ มิกกี้เมาเด้
ไม่กี่มาก
รักเนี่ย
คุณพอลลี่
อันนี้เป็นเสื้อนะครับ
ท่านได้แต่ที่ใดมา
เสื้อขุนพลด่านหน้านะครับจากพี่ธนันชีวสุดนะครับ ป้าต้อยนะครับเป็นคนซื้อนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ คือป้าต้อยนะ ถ้าจะอยู่อเมริกาไงนี่แหละ ใช่น่าจะห้าสิบเอ็ดช่องน่าจะเป็นช่องนะ ประมาณห้าสิบเอ็ดช่องไทยบ้านนอกเด้อไม่มาเสร็จลุงพล
เสร็จลุงพล
เสร็จลุงพล
มาเสร็จ
ยายจำลองเสร็จลุงพล
โอ
ยังจำลองฝึกขับรถ
้ สงสัยไม่รอดแล้ว
เป้เสร็จลุงพล
เบรกไม่เป็น
เป้ไม่มาต้นฮัก เสร็จลุงพล
ไม่มา
เนาะ สรุปแล้วผู้ใดสิได้นี่ <laughs> เสร็จลุงพลเบิดเลย
คนที่ไม่มีชื่อได้ ยายฮันนี่
ไม่มา
อ่ะเสร็จลุงพล สายบุญ
ไม่มาไอ้ยะไอ้ที่อยู่นี่มันไม่ได้นะเนี่ย
อันอันยืนหาสลอเซเลอยู่นี่บ่ได้จักคนแน่นี่ บ่มีซื้อครับ
อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง
คนแรกยังไม่ได้นะยังไม่ออกเลยคนแรกยังไม่ออกเลย
ยังไม่มีใครได้เลย
ป้าคำใส
โอ้
โอ้มาพอดี
สวยออกแล้ว
คนแรกสะดุ้งเลยคุณแม่มาพอดี
มาพอดีเจ้าแรกเจ้าแรก
นายโพธิชาแนล
โอ้นายคนนี้ออกพุ่นพุ่นไปกินนี่อ่า
เก็บไว้เดี๋ยวมาค่ะ
ผ่านไปก่อน
สายตรวจ
สายตรวจผ่านไป
มาพอดีเลย
เมเดสตอรี่
อ้าวผ่าน
เมเดเร็วๆเมเด
จันหอมชาแนล
อ่านี่
อ่านเฟสลุงพล
โอ้อยู่นี่ดีนะคนเดียวเลยดิ
เออ
พอลลี่
เฮ้ยได้น้ำเขาอยู่
ได้เสยนะขอบคุณค่ะ
แม่ดากกอก
เบอร์ไหน
อ่าไม่ได้
ไปใช้นอก
อยู่ทางนี้แหละ
ไม่ได้แล้ว
เอาไปเก็บเห็ดไปแล้ว
ที่เขียนมาไงเนี่ย เอฟ ซี จากอเมริกานะครับซื้อแจกยูทูบเบอร์นะครับ ป้าต้อยนะครับชื่อป้าต้อยนะครับ
ขอให้มีความสุขความเจริญนะป้าต้อย
มานาสตอรี่
อ้าว
ตรงไหนปวดตรงนั้น
ถ้าแจกเงินคงไม่ได้
อะไรเลยอ่านไม่ออกชื่ออะไรเนี่ย
พี่อ๋อ
ไปอีกแล้ว
เอาทำไมเจ้าอ่านออกค่อยอ่านอ่านออกบอก
อ่านตั้งแต่ตรงไหน
ขอบคุณครับออกแล้วออกที่เราอีกแล้วโอเคครับได้แล้วครับ
ตันดัมซิ่ง
กัปตันเมื่อกี้เมื่อแล้ว
มือจังเอา
อันนี้ถือว่าสละสิทธิ์นะครับคนที่
คนที่ไม่รับ
เน่งเมเด
เน่งไม่ดี
ทั้งเน่งทั้งเมเอา
เอา
แอนชาแนล ลุงพล อันนี้ ตามนั้นนะครับใครไม่มาลุงพลยึด ชิดปากแปร
ได้แล้วนะคะที่รักษาผลประโยชน์เจ้าของดีเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ไม่มีชื่อ
ของผมครับ
ลุงพล
ชิดแปลกแปรสองตัวคนมา
มดตะนอย
มดตะน้อย
มดตะหน่อย
อ่านเพี้ยนๆหน่อย โกไทเกอร์ เสือพาไป
เดี๋ยวพาไป
แมงกะบี้โอ้ย เป็นคนหมดแล้วนี่ ดาวต้น รัชนี
พี่อ๋อไปใส่แล้วพี่อ๋อ
โอ้
เอาต้องห้องเจ้าของไปเลยวะ
โอ้ยประเทศไทยเอ้ย
เอาแต่ของเจ้าของ
โอ้ยไม่คิดถึงคนอยู่ด้วยเลยเนาะครับครับ แหมพอได้ของตัวเองแล้วรีบไปนั่งเลยนะ
ลุงพล
อ้าวลุงพลอ้าวเสร็จเรียบร้อย ที ซี Channel อ้าวเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่
โอ้กำลังสียางไป
สิทธิ์แล้วเนี่ยเกือบหมดแล้วเกือบเป็นคนค่อยอีกแล้ว ช่างพง เฮ้ย แหม ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย นากกอกคือใคร
พี่ค่ะ
อ้าว
นูนา
หน้ากกอก
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เขาช่องกกอกสเตชันค่ะอ๋
ย่าชิโอ้ยเสร็จค่อย มา ซองก็เสร็จค่อยนะซอง หลายคนแล้วเอ็มเดอร์ เอ็มเดอร์อยู่กับอาทิตย์ เบนยายอุ่นเสร็จค่อยหมดเลย สาปาน
ได้แล้วนะคะของเสือปานนะคะ
หนูนาซาลีน่าเอาไว้ให้หนูนาหน่อยไปจ๋าหนูนาไปกรุงเทพเหรอมากักตัวนะคะจิมมี่จริงบ้างไม่จริงบ้างอ๋อเรื่องจริงครับ ช่องที่มีสาระดีดี
<laughs>
โอ้สตอรี่
เอาโอ้อีก
ไม่รู้ไปอยู่ไหนตอนนี้โอ้สตอรี่สงสัยลุงจิมตอมใจนะ
อดิศรกลับบ้านแล้ว
ลูกชายไม่มาทำ YouTube อดิศรเพียงอ่ะอดิศรสกลนคร
กลับบ้านแล้วครับ
หาเรื่องอยู่เรื่อยเราเนี่ยเอานัดมีเดียดูพี่นัดก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ผู้ช่วยแทนกกอก
เพชร
โอ้โหทำไมได้เยอะจังวะใส่มาผู้ใหญ่นิ่ม
ไม่เยอะ
ไม่อยู่
รอผมซองเนาะก้นตำระเบิดก้นกกอกนะ
แวบๆที่นี่เรามา
มาป่ะ
เมื่อแต่มั้ง
เมื่อเมื่อกี้เลยค่ะ
แพทเพชรกกอก
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ
เอาแล้วไอ้
พี่เพชรพี่เพชรนั่นแหละ
เพชรแล้วไอ้นัดในแสดงว่าคนละตัวเนาะ
ครับคนละตัวครับพี่เพชร
นี่เด้ออืมมีช่องไหนที่ยังไม่ได้บ้างเนี่ยย่าหนิง ครบทุกช่องป่ะนี่
บ่บ่ครบครับบ่ครบ
ลุงหว่างหมดแล้วมีช่องไหนที่ไม่ได้เนี่ย
ไลท์ค่ะ
โกโก้ไลท์ไม่มีเหรอไอ้ที่มีชื่ออยู่ไหนวะที่ไม่มีชื่อเมื่อกี้เนี่ย
เสือเปล่าเสื้อเปล่า
ให้เขาตั้งสามตัว
หนุ่มก็ไม่เห็นมีชื่อนะ
ว่าจะเป็นฟรีไซส์ทั้งหมดเลย
หนุ่มก็ไม่มีเบนซ์อุ่นย่าชิ
มันหลังมันหลังหลังเจ้าเด่นลุง
อะไรนะ
อันที่ผมมีซื้ออ่า
เบอร์ M นะ
ได้ครับผม
จะได้ป่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับผม อันนี้ไม่มีชื่อให้โกโก้ไลท์ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นการแจกเสื้อของอ่าเสื้อของพี่ธนันนะครับ แต่ว่าเป็น เอฟ ซี ที่อยู่อเมริกาท่านซื้อให้แจกยูทูบเบอร์นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ